สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับกระแสแน่นอนครับวันนี้พูดคุยไปแล้วถามไปแล้วในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับเป็นเรื่องราวของเรียกว่าเป็นลูกข่ายของแม่มณีนะครับแต่เป็นแม่ข่ายของคนที่เอาเงินมาออมอีกต่อหนึ่งนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับทั้งห้าท่านครับคุณมะคุณเทียนคุณพรคุณหญิงและคุณฝิ่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมะคือคนนี้นะฮะคุณมะนะครับต่อไปนี่คือทางคุณเทียน
ครับผม
แล้วก็คุณพรนะครับทางฝั่งนู้นทางฝั่งนี้คือคุณหญิงนะฮะแล้วก็พิน ทางฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับมูลค่า
รวมกับแฟนด้วย สิบเอ็ด ล้านค่ะ
สิบเอ็ดล้าน คุณเป็นแม่ขายหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นแม่ขายโดยตรงจากทางแม่มณี
ใช่ค่ะ
ไปเป็นแม่ขายเขายังไงฮะ
ก็ชวนพวกญาติพี่น้อง เล่นเฉย ๆ ค่ะ
เออ
ก็แบบว่าเงินของพวกญาติพี่น้องอะค่ะ
ไปรู้จักแม่มณีได้ยังไง
ทางเฟซอะค่ะ
เออ
ก็เหมือนแบบว่าอยู่ในวงการแม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือแบบเขาขายเสื้อผ้าเด็ก ขายอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไปดู ไปดูแล้ว แต่เขามีตั้งวงแชร์มาก่อนหน้านี้ หนูก็ไม่ได้สนใจแล้วพอมาเจออันนี้ก็ว่า
อืม
แบบอะไรนะ ก็เลยลองลง ลองลงไปแค่ หนึ่งพัน บาท แล้วมันได้ค่ะ
ได้ไหม พอลงครั้งแรก หนึ่งพัน บาทได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
ค่ะ
ถูกไหมฮะครั้งต่อไปลงเท่าไหร่ฮะ
ห้าพัน บาทค่ะ
ห้าพัน ต่อไป
ต่อไปก็เป็นหลักหมื่นค่ะ
เพราะ ห้าพัน นั้นก็ได้
ค่ะ
แสดงว่าได้หลายครั้ง
ค่ะ
สุดท้ายลงก็เอาเฉพาะของคุณเนี่ยเท่าไหร่เต็มเต็มเลย
ประมาณ หก ล้านค่ะ
หกล้านของคุณคนเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปชักชวน ญาติพี่น้อง
ค่ะ เขาเห็นว่าเรามีเงิน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาถามมาขอฝากด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากได้ตังค์เหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้ายแล้วทั้งหมด สิบเอ็ดล้าน
ค่ะ
วันนี้ทางญาติญาติหรือทางลูกข่ายของคุณมาแจ้งความคุณหรือยังฮะ
ยังไม่มีค่ะ
วันนี้แม่มณีถูกจับแล้ว
ค่ะ
ขวัญกระเจิงไหมคุณอะ
ก็ บอกไม่ถูก
ทำยังไง
คือตอนนี้ก็ดำเนินเรื่อง แล้วก็เหมือนเราก็มีแบ่งจ่ายไปให้พวกญาติ ๆ เรามั่งแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวโอเคผมอนุญาตมาทางคู่สามีภรรยาคู่นี้นะครับคุณเทียนกับคุณมะ
ค่ะ
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นของคุณนี่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวยี่สิบเอ็ดล้าน
ค่ะ
เฉพาะเงินคุณเท่าไหร่
เฉพาะเงินตัวเองฝาก ๆ ก็ประมาณ เจ็ดแปด ล้านอะค่ะ
เจ็ดถึงแปดล้าน ของคุณเอง เจ็ดแปด ล้าน
ค่ะ
ไปติดอกติดใจอะไรทำไมถึงไปลงกับแม่มณีเขาฮะ
ก็น้องเป็นพี่น้องกันเนี่ยแหละค่ะ น้อง
ทางไหน
นี่ค่ะ
อ้าวเหรออ๋อนี่เป็นพี่น้องกันเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อคุณคุณชวนเขาไป
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่ ก็คือเหมือนทำนองว่าปรึกษากัน คุยกัน
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
หนูเป็นน้องค่ะหนูเอาเฟซแม่มณีให้พี่เขาดูค่ะ
หนูเป็น ค่ะ
ยื่นดาบ
ค่ะ ไม่ ๆ เราก็เหมือนทำนองว่าปรึกษากันว่า
ปรึกษาว่ามัน เขาจะโกงทำไม หนูก็กลัว ตอนแรกหนูฝาก พันหนึ่ง หนูก็กลัว ตอนนั้นก็ไม่มีตังค์
แค่พันเดียวก็กลัวแล้ว แล้วเป็นไงละหกล้าน อันนี้คืออย่าหาว่าตอกย้ำนะต้องขอโทษจริงๆผมเข้าใจความรู้สึกจริงๆอ่ะหลังจากนั้นส่งเฟซให้กับทางพี่สาวดู
ค่ะ แล้วหนู
พี่สาวว่าไง
หนูก็เหมือนทำนองว่า ดูก่อนนะว่ามันได้ไหม อะไรอย่างงี้ เดือนแรกน้องได้ ก็เลยว่า เออ มันจะเป็นแบบเราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก ก็เลยลงไปบ้าง
ครับ
ลงฝากมั่งครั้งแรก ห้าพัน บาท แต่ตัวเองอะไม่มี ไม่มีบัญชี ไม่มี ก็เลยใช้ของแฟน
ใช้ของทางเทียน
ค่ะ
เทียนรู้เรื่องไหมตอนแรก
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ แอบแอบฝาก
เออ ครับ
ก็เลย ก็เลยฝากเอาบัญชีแฟนโอนไป แล้วเดือนต่อมาเราก็ได้ค่ะ
อ่ะพอได้มาเสร็จปุ๊บยังไงต่อฮะคุณถอนเงินออกมา
ได้ ไม่ค่ะ ก็หนูก็ฝากต่ออีกเลย
ฝากต่อเลยซึ่งเทียนก็ต้องรู้สิเพราะว่าเป็นบัญชีของเทียนเทียนรู้ไหม
ร รู้เดือนที่ สอง เพราะบอก
พอได้มาแล้วนี่
ค่ะ
มันหอมหวนละ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้ต้องยอมรับมันหอมหวนเพราะมันได้เงินมาจริงๆ
เราก็บอกว่า
ครับผม
ค่ะ
เออหลังจากนั้นยังไงต่อ
หลังจากนั้นก็เหมือนหนูอะเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้าน แล้วแม่ แม่ แม่แฟนอะขายของ แล้วคนรู้จักเยอะ ก็เลยทำนองว่า ถามว่า "เราทำอะไรถึงมีเงิน?" หนูก็บอกว่า "เนี่ยหนูทำแบบนี้นะ กำไรเท่านี้นะ หนูอะทำอยู่" เขาเลยเหมือนแบบว่าสนใจอยากทำด้วย ก็เลยเอาเงินพวกเขามาฝากกัน
อืม
แต่ว่าแรก ๆ หนูไม่ได้เอากำไรใครเลย
ก็คือให้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
พอหลังๆคุณมีความคิดว่าเออเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือมาแตกเองถูกไหมก็คือเป็นว่าคุณเก็บไว้
ค่ะ
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่จะเล่นกับคุณอีก
แต่ว่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่
อันนี้อันนี้อันนี้ถูกไหมแต่ว่าอะไรฮะ
แต่ว่าคือแบบว่าหนูก็ไม่ได้ให้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกคน บางคนหนูก็เป็น เจ็ดสิบ บ้าง ห้าสิบ บ้าง หกสิบ บ้าง แล้วแต่
แปดสิบแล้วแต่เรทลงมา
แล้วแต่
แล้วแต่เรทลง
ค่ะ
แล้วแต่
มาครับ
ผมถามอย่างนี้คือแม่มณีเนี่ยเขาถูกจับเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาบอกออกมาเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งให้พวกคุณทำแบบนี้พวกคุณไปทำกันเองมันเลยเกิดเป็นมูลค่าความเสียหายแล้วมันพานไปถึงเขาด้วย
ไม่ค่ะ คือว่ารอบแรกอะ เราก็ไม่มั่น เรา ตอน ตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าเขา ร ให้เราไปรับลูกค้าไหม อะไรอย่างงี้ ส่วนน้องอะเคยทักเฟซไปถามว่า "ขอรับลูกค้าได้ไหม?"
เขาตอบว่า
ค่ะ ๆ
ค่ะค่ะเดี๋ยวนะฮะคือเอาชัดๆนะคุณผู้ชมครับผมบอกงี้คือแม่มณีเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปพอถูกจับปุ๊บเนี่ยน้องรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาพูดกับตำรวจว่าอะไรเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่เคยสั่งให้ลูกแชร์ของเขาหรือเป็นแม่ข่ายอะไรของเขาพวกนี้เขาไม่มีเขาบอกเขาไม่มีแม่ข่ายเขาไม่เคยเขาไม่เคยบอกว่ามาบอกให้ทุกคนเป็นแม่ข่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทุกคนเนี่ยไปทำกันเอง แล้วก็ไปตัดเงินดอกกันเองจาก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจ่ายไปให้พวกคุณไปตัดกันเองอย่างมันนงมะนาวเนี่ยก็เป็นไปตัดกันเอง พวกคุณก็เหมือนกันเขาไม่ได้สั่งสรุปคือเขาสั่งหรือไม่สั่งหรือเขารับรู้หรือไม่รับรู้เอาชัดๆนะฮะ
ก็ถามว่าไปรับลูกค้าได้ไหม เขาก็ตอบมาว่า ค่ะๆ
เท่านั้น
ค่ะ แล้วก็มีอยู่ข้อความหนึ่ง ช่วงหลัง ๆ มานี่ที่เขาลดการฝากให้ ก็คือว่าได้ฝากวันหนึ่งคนละได้สอง สองแสน
ยังไงนะ
ฝากวันหนึ่งได้คนละ สองแสน
หมายความว่าไงฝากวันหนึ่งได้คนละสองแสนไม่เข้าใจ
ก็คือว่าแต่ก่อนอะเขาไม่จำกัดการฝากเงิน
อ่า
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งมาจำกัดการฝากเงิน แล้วก็มีข้อความออกมาบอกว่า งดรับลูกค้า ทางเราก็เลยมีคนหนึ่งไปถามว่า ห้ามรับลูกค้าจริงเหรอ อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ออกมาพูดเหมือนทำนองว่า ไม่ได้ห้ามให้ใครรับลูกค้านะ
คือแสดงว่าเมื่อก่อนเนี้ยคุณจะฝากกันวันหนึ่งล้านหนึ่งก็ได้สองล้านก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
สามล้านก็ได้เ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สร็จเขาทอนเงินกลับมาในหนึ่งเดือนฝากไว้ล้านหนึ่งได้ล้านเก้าแสนสามหมื่น
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
เสร็จปุ๊บพอมาหลังๆนี่เขาเริ่มมาแบบบีบละสองแสนพอต่อวัน
ค่ะ
ใช่ครับ
ต่อคน
ค่ะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเริ่มปิดเลย
ไม่ ไม่ เขาไม่ได้ปิดรับ
อ่า
ค่ะ แล้ว จะพูดยังไง เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ปิดรับลูกค้า คือเราก็ฝากปกติ
อืม
แล้วก็มีข้อความหนึ่งอะส่งมาว่า ห้ามไปรับลูกค้าต่อนะ ให้ช่วยกัน
อ๋อ
save ๆอะไรประมาณนี้ แล้วทางเฟซแม่มณีอะ ก็เลยออกมาโพสต์ว่า เขาอะไม่ได้ห้ามให้ใครไปรับลูกค้า
แล้วคนที่บอกว่าเอออย่าไปรับลูกค้านะเป็นใคร
อันนั้นน่ะเขาบอกว่า แม่มณีเป็นคนส่งมาแต่จริง
อ่า
ๆแล้ว
มาจากเฟซของใคร
มาจากเฟซใครเหมือนส่งต่อกันมา
เหมือนส่งส่งต่อ ๆกันมาค่ะ เหมือนเข้ามาในกลุ่ม อย่างเงี้ย ก็เซฟแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนอีก อะไรอย่างเงี้ย
คือแต่ไม่รู้ใครเป็นคนส่งใครเป็นคนตั้งกฎขึ้นมาว่าเอออย่าไป
ใช่ รับอย่าไปโพสต์หาลูกค้า
มีการแบบรับลูกค้านะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาลักษณะประมาณอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นแม่มณีออกมาเสียบเลยบอกไม่ใช่รับได้
ใช่ค่ะ
ข้อความประมาณเนี้ยค่ะ
แบบว่าเขาไม่ เขาไม่ใช่เป็นคนปล่อยข้อความนี้นะว่าห้ามรับลูกค้า ก็คือโพสต์รับได้ปกติ อะไรประมาณเนี้ย
รับลูกค้าได้ปกติสรุปแล้ว ในสองมุมนั้นคุณเชื่อใครว่าใครคือแม่มณี
ก็ต้องเชื่อเฟซหลักแม่มณีอะค่ะ
เพราะว่า ฟเฟซ
เพราะเขาบอกเลยว่าอ๋อเขาไม่ได้บอกนะว่าไม่รับรับลูกค้าไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ข้อความอันนั้นใช่เขาบอก
ไม่ใช่ข้อความเขา
เขาบอกอันเนี้ยเขาไม่ได้เป็นคนส่ง
อืม อืม ทั้งสามคนผมถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าทั้งเป็นภรรยาสามีเป็นน้องสาวเป็นพี่สาว ทั้งหมดเนี่ยสามคนเนี่ยนะฮะรวมกันแล้วเนี่ยสามสิบสองล้านบาท
ค่ะ
ค่ะ
ของคุณคนเดียวหกล้านของคุณคนเดียวเจ็ดล้าน ถูกไหม
ค่ะ
นอกนั้นก็คือเป็นของญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงที่
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักกัน
ค่ะ
ค่ะ
คุณถูกแจ้งความหรือยัง
หนู มันมีคนจะแจ้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าแจ้งหรือยัง
แล้วคุณจะเอาไงต่อไปกับเรื่องนี้ฮะ
คือว่าหนูอะสำรองเงินที่หนูได้มาประมาณ สามล้าน ทอง หนูก็ไปขายหมดแล้ว เงินหนูก็สำรองจ่ายไปบางส่วนแล้ว แบบลูกค้าเหมือนไม่เข้าใจอะ ลูกค้าฝากหนูมาแสนหนึ่ง หนูก็ฝากต่อไปแสนหนึ่ง หนูไม่เคยเก็บไว้เลย ของตัวเองก็ไม่เคยเก็บไว้เลย
อือฮึ
คือแบบยอดลูกค้าที่หนูคิดมาก็ประมาณ สิบ ล้าน ถ้าได้คืนจริง ๆ หนูอยากเอาเงินไปคืนลูกค้าเฉย ๆ อะ ถึงหนูจะแบบเริ่มต้นที่ศูนย์หนูก็ยอม หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าเงินที่ตัวก็ไม่มีแล้ว ของตัวเองอะที่ทำไว้ก่อนที่จะฝากเงินกับแม่มณีอะ สองคนหนูคือแบบอยู่กันแบบพอมีพอกินช่วยกันหา ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว เงินของตัวเองที่สร้างมา ทองของตัวเองที่ซื้อมาก็ไม่มีแล้ว
ขายหมด
ขายหมดค่ะ เพราะว่าต้องเอาไปชดใช้ ข เขา
ตอนนี้นาที่บ้านอยู่ ยี่สิบ ไร่กำลังเรียกขายอยู่ครับ เพื่อให้คืนลูกค้า
คือจะเอาเงินไปคืน
ครับ
ใช่ค่ะ
จะขายนา
แบบ
ครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิตหมด
ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ครับ เพื่อจะให้ลูกค้า แต่ลูกค้าไม่เข้าใจเลย
คือแบบหนูสร้างมาเองที่ไม่ใช่ว่าแบบมาจากแม่มณีอะ หนูก็ต้องเอาไปขาย
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันทางฝั่งนี้ต่อ แล้วก็จะถามด้วยว่าเห็นบอกว่าแม่มณีนั้นเขาสร้างความน่าเชื่อถือจนพวกคุณไปติดกับ และพวกคุณเองมีการเอาเงินเนี่ยไปใช้อย่างอื่นบ้างไหมเพราะผมได้ยินมาว่ามีแม่ขายบางคนก็ทำลักษณะเดียวกับแม่มณีคือเอาเงินที่ได้มาจากลูกลูกค้าเนี่ยนะฮะไปสร้างบ้านซื้อรถสุดท้ายไม่มีเงินคืนแล้วก็โยนให้แม่มณีเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับถามนิดนึง คุณกลัวไหมว่า คุณอาจจะต้องเข้าไปอยู่กับแม่มณีในเรือนจำ
กลัวค่ะ
มีคนบอกไหม
หนูก็กลัว เพราะว่าเขาบอกว่าแม่ขายผิด หนูก็ว่าถ้าหนูผิดหนูก็ต้องอยู่ใน หนูก็คงเข้าคุก หนูก็บอกแฟนว่าเดี๋ยวหนูเข้าคุกเอง ส่วนแฟนก็อยู่เลี้ยงลูกไป เพราะแฟน แฟนไม่เกี่ยว
ขอโทษนะ ผมกลัวจะเข้าทั้งคู่หรือเปล่าดิ เพราะว่าทางฝั่งนู้นเองก็ มีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
และทางคุณนะมีอะไรที่มันพัวพันมาถึงคุณไหม
ก็คือหนูใช้เฟซหนู
อ่าเฟซคุณแต่บัญชีเขา
ค่ะ
มันแยกกันเข้าได้เหรอ ถ้าเข้ามันต้องเข้าทั้งคู่หรือเปล่า
ถ้าเลือกได้หนูก็ขอเข้าเอง เพราะว่าหนูมีลูก
แล้วลูกจะอยู่กับใครเนี่ย
ใช่
ลูกกี่คน
ลูกคนหนึ่งค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
แปด ขวบ
เคยเอาเงินที่ได้มาของลูกข่ายของคุณเองเนี่ยไปปลูกบ้านซื้อรถทำอะไรยังไงไหม
ไม่เคย
ไม่มีครับ
แค่คิด หนู หนูคิดว่าหนูอะจะฝาก เพื่อหนูอะจะซื้อที่ปลูกบ้าน
แค่นั้นเอง
หนูอยากมีร้านค้าเป็นของตัวเอง แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่สำเร็จ
มูลค่าที่คุณจะต้องใช้กับทางลูกข่ายคุณทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
สิบล้านค่ะ
สิบล้าน
ครับ
ค่ะ
อยากได้แค่ สิบ ล้านคืน แล้วก็แค่นี้แหละครับ ไม่ขออะไรมาก ให้ลูกค้าได้คืนครบทุกคน
แต่ของคุณเองไม่เอาก็ได้
ไม่เอาก็ได้ครับ
ไม่เอา
ไอ้เจ็ดแปดล้านนั่นนะนะ
ไม่เอาเลย
ครับ
หนูไม่เอาเลย
ยอมขอสิบล้านคืนมาให้ลูกค้า
ครับ
ใช่
หรือไม่ก็คือขายที่
ใช่
ที่นาที่มีอยู่ให้ได้สิบล้านเพื่อเอาไปคืนเขา
ครับ ครับ
ทางฝั่งนู้นล่ะฮะจะทำยังไง
เหมือนค่ะ เพราะว่าเป็นน้องเหมือนกันค่ะ
น้อง
ใช่ค่ะ พ่อ พ่อแม่แฟนเขาช่วย เขาหาขายที่ให้ของน้อง
อืม
ของลูกค้าประมาณ
ตอนนี้ค้างเขาอยู่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ สามสี่ ล้านค่ะ
สามสี่ล้านก็ต้องหาเงินสามสี่ล้านแล้วเงินคุณเองไม่เอาก็ได้
ใช่ค่ะ
หาสามสี่ล้านมา
ใช่ค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็กดดันเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็มาบีบเหมือนกันน่ะค่ะ หนูก็บอกว่าหนูไม่ได้โกง แม่มณีเขาเป็นคนโกงไปนะ แต่เขาไม่ให้เวลาหนูเลยอะ
เขาเชื่อไหม
เขาก็เห็นข่าวเขาก็น่าจะเชื่อนะคะ แต่เขาก็เหมือนก็มากดดันอะ ว่า
แต่เวลาที่เราเอาเงินไปออกออมเหมือนกันเนี่ยคุณไปบอกหรือเปล่าว่าจะได้เงินอย่างนี้เอ่อมันดีแบบนี้เอ่อเราเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเนี่ยเรายังมีอย่างนี้อย่างนี้ไปไปไปออกตัวงั้นไหม
ส่วนมากเขาไปพูดกันเองปากต่อปาก แล้วเขาก็มาขอฝากค่ะ
ไม่มีการชักจูงเลยครับ
มีการโฆษณาชวนเชื่อไหม
<chuckles> ไม่มี ไม่มีโฆษณาอะไร ไม่มีโฆษณา
ไม่มีเลยคือเป็นคนที่รู้รู้แล้วเขามาขอเอง
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะโอเคอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันนะฮะ
ครับ
ทางนี้บ้างอ่ะทางนู้นโดนยังไงฮะ
คือรับจากพ่อแฟนแม่แฟน แล้วทีนี้ก็จะเป็นคนญาติพี่น้องแถวบ้านค่ะ
อืม โดนไปเท่าไหร่ครับ
ล้านสามรวมรวมหมดแล้วก็พวกเพื่อนที่ทำงานค่ะ
อืมคือล้านสามนะฮะของคุณเองคนเดียว
หักแล้วก็เหลือของคนอื่นก็ประมาณเก้าแสนกว่า
ไปโดนได้ยังไงไปรู้จักแม่มณีได้ยังไง
ก็จากเฟซเนี่ยค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ทางฝั่งนี้แหละฮะ
ก็จากเฟซบุ๊กเหมือนกันค่ะ
โดนไปเท่าไหร่ฮะ
สองแสนสามค่ะ
สองแสนสามหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
วันนี้แม่มณีเขาถูกจับแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินติดตัวอยู่แค่ห้าร้อยตอนนี้ทำไง
หนู
เอาไงหืม
หนูก็ไม่รู้
ไม่รู้ทำยังไงคุณไปแจ้งความเรียบร้อยยังฮะ
แจ้งความที่ดี
แจ้งแล้ว
เอส ไอ แล้วค่ะ
แจ้งที่ ดี เอส ไอ แล้ว ดี เอส ไอว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็เหมือนให้ส่งหลักฐานการโอนเงิน อะไรประมาณนี้ไป
อืม เหมือนรอให้ปากคำอะค่ะ
อืม ครับส่งทุกบาททุกสตางค์ไหม
ส่งทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
ส่งทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
โอนค่ะ
ตั้งแต่แรกยัน
ทุกสลิปที่โอน
ครั้งสุดท้าย
ฮะ กลุ่มแม่ข่ายที่พวกคุณคุณจะมีกลุ่มแม่ข่ายกันถูกไหมประมาณกี่คนฮะที่อยู่ในไลน์
ของหนูก็มีกันแค่ไม่กี่คนที่คุยกันจริง ๆ ที่ค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบหนูก็ไม่ได้รู้จักทุกคน
อืม
ที่สนิทกันจริง ๆ ก็มีในกลุ่มหนูในเฟซ
อ่ะไม่เป็นไรเอาที่คุณเห็นนะคนอื่นที่คุณไม่รู้จักด้วยคุณเห็นบ้างไหม
เห็น
รู้ไหมว่าในกลุ่มไลน์ในแม่ข่ายนี่มีกี่คน
อ ไม่ รหนู
เห็นก็บอกมีร้อยห้าสิบคนนี่จริงป่ะ
ร้อยกว่าคน
จริงครับ
อ้าวแล้วเห็นได้ยังไงรู้ได้ยังไง
ก็นั้นเขาไปที่สำนักงาน ดี เอส ไอ อะครับ ไปเพื่อว่าไปเอาเอกสารไปให้กับทางตำรวจอะครับ
เออ
สองห้องนี้เต็มเลยครับ
ส่วนมากก็จะเป็นแม่ขายเหมือนกันนะ
ประมาณร้อยห้าสิบคน
ครับ ประมาณครับ
แล้วที่แม่มณีเขาพาพวกคุณไป meeting แล้วไป meeting อะไร
ไปเหมือน เหมือนขอบคุณ ไป
แต่ตอนนั้นไปแรก ๆ ครับ ยัง ยัง ยังไม่ได้ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไร ตอนนั้นไปประมาณสัก สี่สิบ กว่าคนใช่ไหม
บุญเดือน
สี่สิบคนนี้จะต้องถูกคัดไปหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ
อ้าวแล้วไปยังไงทำไมเขาเขาจิ้มหัวไปเหรอเขาเอาใครไปก็ได้
เขาโพสต์เฟซว่า ใครฟัง
เขาจะจัด meeting ใครอยากไปก็
ครับใครอยากไปก็ไปเลย
มีไหมจำนวนเงินว่าใครฝากเกินสามล้านห้าล้านสิบล้านได้ได้ไป
ลงชื่อ ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
เขามีเคยแบบว่าให้เงินกับทางแม่ข่ายของเขาไหมอย่างพวกคุณอย่างเงี้ย
อืม
ที่ส่งเขาเยอะๆเนี่ยมีเงินมีอะไรให้มีมีไหม
ไม่ ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ก็ได้แค่เก้าสิบสามเท่านั้น
ครับ
อืมเคยรู้เรื่องเบื้องหลังอะไรของเขาบ้างไหมอย่างเช่นว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือเขาบอกว่ามันมีคนชื่อกอไก่เสี่ยคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนรับช่วงต่อไปจากแม่มณีเคยได้ยินไหม
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
อืมทางฝั่งนี้เคยได้ยินไหม
ไม่ทราบค่ะเพิ่งจะได้ฟังข่าวนี่แหละค่ะ
วันนี้สิ่งที่คุณอยากได้คืออะไรกันอ่ะทางฝั่งนู้น
อยากได้เงินคืน ที่หนูรับเขามาอะค่ะ
อยากได้สักส่วนหนึ่งไปคืน
ไม่ ไม่เอากำไร ไม่เอาอะไร อยากได้เงินคืนกลับมา
โอ้กำไรอย่าไปหวังเลยหวังทุนทุนจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยจะหวังกำไรไม่เอาก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะทุนคุณเท่าไหร่นะบอกตัวคุณเอง
ต้องคืนเขาหมด เก้าแสน กว่าค่ะ
คุณทำอาชีพอะไรครับ
ทำงานโรงงานค่ะ
ได้วันเท่าไหร่
เรื่อง สี่ร้อย บาทค่ะ
วันละสี่ร้อยทำงานนานเท่าไหร่ฮะเนี่ยถึงจะคืนเขาได้เนี่ย
อืม
เขาแจ้งความคุณไหม
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีกลัวไหมว่าจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกกับแม่มณี
ถ้าถึงเวลานั้นก็ ก็ต้อง ต้องตามนั้นน่ะค่ะ
ก็ต้องตามนั้นเห็นว่าวันนั้นที่มี meeting เนี่ยเขาแจกทองจริงป่ะ
จริงค่ะ
เขาแจกทองยังไงฮะ
ก็ เหมือนนั่งเก้าอี้
เล่นเกมให้รางวัล
ใช่ ๆ เล่นเกมให้รางวัล
ยังไงฮะ
คือที่หนูได้ หนูได้มาทอง หนึ่ง บาท
โอ้โหทองบาทนึงเลยเหรอ
ค่ะ ก็คือเหมือนนั่งเก้าอี้ เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้
ทองยังอยู่ไหมทองยังอยู่ไหม
เขาไม่ได้ไม่ค่ะเขาไม่
ขายได้หรือเปล่าเพราะในเขาบอกว่าในข่าวเขาบอกว่ามีทองปลอมอยู่ที่ร้านเขานะ
เขาโอนมาเป็นเงินสดให้ครับ
อ๋อโอนเป็นเงินสดแต่บอกได้ทอง
ครับ ครับ
ค่ะ
เหมือนโอน
อ๋อ
รางวัลคือทอง
เท่า
แต่ว่า
เท่ามูลค่าทอง
คือแสดงว่ามีการแจกทองแจกอะไรต่างๆนานา
ครับ
ในงาน meeting
ครับผม
มีนอกจากทองมีอีกไหม
มีเงินสดครับ
เท่าไหร่
เงินสดตอนนั้นประมาณ
มี สามพัน ห้าพัน สองพัน แล้วแต่เกมอะค่ะ
ตอนนั้นเงินสดประมาณ ห้าพัน แล้วก็มีเงินที่เล่น เล่นกิจกรรมจบแล้วโอนมาให้อีกหลายหมื่นนะครับ หลาย เกือบเกือบแสนนะ
คือเหมือนกับตอบแทนลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห ถามจริงๆเหอะ วันนี้สุดท้ายแล้ว ถ้ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาแล้วบังเอิญว่าพวกคุณเองทั้งสามคนเนี่ยหรืออ่ะห้าคนเนี่ยมีความผิดจริงๆต้องมีการชดใช้ไม่งั้น ต้องเข้าไปอยู่ในคุก คุณจะทำยังไง
หนูก็คงอยู่ในคุกนั่นแหละ เพราะหนูไม่มีเงินจะใช้
บอกเลยตรงนี้ไม่มีเงินใช้
ไม่มี ไม่มีเลย
เพราะว่าจ่ายไปให้หมดแล้ว
จ่ายให้ใครหมดแล้ว
เหมือนแบบว่าสำรองไปบางคน อย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางคนก็ไม่ได้
ใช่ค่ะบางคนก็ยังไม่ได้
บางคนก็ไม่ได้ครับ
เพราะว่ายอด สิบล้านแล้วหนู
เพราะว่าหนูก็ฝากเขาหมดเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะทางนี้ก่อนยังไงนะ
ก็เพราะว่าหนูอะไม่มีเงินชดใช้ยอด สิบล้าน ในแต่ละคนหนูจะแบ่ง คนหนึ่ง ห้าแสน คนหนึ่ง หกแสน อย่างเงี้ย หนูก็ไม่มีจ่าย
อืม ถ้าวันนี้ แม่มณีเขาดูผ่าน ห้องขังมาจะบอกให้เขา อ่ะเชิญ
คือหนูขอ ถ้าเกิดได้จริง ๆ นะคะ ถ้าได้เงินคืนจริง ๆ หนูขอคืน แค่ต้นคืนลูกค้าหนูอย่างเดียวอะ คืนญาติพี่น้องหนูไม่เอาเลยสักบาทหนึ่ง ถ้าเกิดเงินที่หนูเอามา สิบล้าน เนี่ย ถ้าหนูใช้ลูกค้าหมดเกิน ถ้ามันเหลือ แสนสองแสน หนูก็คืน หนูไม่เอาสักบาท
จะคืนแม่มณีไปให้ด้วย
คืนค่ะ
ครับไม่เอาครับ
ไอ้เงินของเรา
ไม่เอา
เจ็ดแปดล้านก็ไม่เอาด้วย
ไม่เอาค่ะ
เหมือนกันไหม อ่ะอยากจะบอกอะไรแม่มณีอ่ะเชิญครับ
เหมือนกัน
เหมือนกับพี่สาวน่ะค่ะ แค่อยากเอามาคืนให้พวกญาติ ๆ เท่านั้นน่ะค่ะ เงินหนู หนูหาใหม่ก็ได้
เข็ดไหม เข็ดไหม
เข็ดมาก
เล่นอีกไหม
ยอม ยอม
เอาอีกไหมอีกสักวงสองวงไหมล่ะ ฮะ ไม่เอานะ คือเรื่องนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันอีกทีถูกไหมครับเพราะว่าพวกคุณเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแม่ข่ายโดยการสั่งการจากแม่มณีไหม มีส่วนรู้เห็นไหมหรือว่ามีการโฆษณาชวนเชื่อคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้มีการโฆษณาชวนเชื่อให้คนมาตามเล่นกับคุณใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แค่เขาฝากเงินคุณมา
ครับ
รู้จักกันหมดไหมคนที่เขาฝากมา
รู้จักหมดครับ
รู้จักหมดค่ะ
แล้วเขาเชื่อคุณไหมว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
บางคนก็ไม่ บางคนก็อย่างว่าเขาก็อยากได้เงินเขาคืนนะครับ เขาก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับ เขาบอกเงินเองเก็บไว้เองได้กำไรตั้งเยอะตั้งแยะเองไม่มาใช้มั่งเลย แต่คือเงินต้นเงินทุนเงินลูกค้าเงินทั้งหมด
ส่ง
ผมส่งหมดเลยครับ
ไม่เคยเก็บไว้ไม่เคยไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรของตัวเอง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ยังไม่ยังไม่มีเลย
ยืนยันนะฮะ
ยืนยันครับ
ค่ะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องราวของทางแชร์แม่มณีคือตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่เรียกว่า เป็นประเด็นดัง แล้วหลายคนก็ถามว่าเงินมันหายไปไหนแม่มณีนั้นมีคนที่ support อยู่ข้างหลังหรือเปล่า แต่วันนี้เธอบอกเธอไม่มีเงินแล้ว ไม่มีเงินติดตัว ล่าสุดได้ยินมาว่าขอยืมทนายอีกห้าร้อยบาทด้วย ฟังแบบนี้ขวัญกระเจิงไหม
ค่ะ
สิ้นหวังอะค่ะ เหมือน
สิ้นหวังนะ อ้าวโอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าเกิดว่าไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันแล้วคุณไม่ได้มีความผิดอะไรคุณก็จะเป็นผู้เสียหายแต่ถ้าเกิดว่ามีการพิสูจน์ออกมาแล้วคุณเองมีการโฆษณาชวนเชื่อหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นลูกมือแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเป็นในสิ่งที่แม่มณีเขาใช้มาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ
ครับ